ไปละมื้อนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการตัดต่อนะครับ
วางแผนไว้บ่ได้ละวัน
รังนี้เป็นรังต่ำนะครับผมแต่ยากมากครับเพราะว่าอยู่ตาม
เขาสิว่า
ป่าหญ้าคาอย่างนี้เลยครับ
ว่าหมอนี่ตัวอีกแล้ว
หายากมากเลยครับทำ ทำการตัดที่ยากมากเพราะว่ามันมีกิ่งไม้เล็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับรังนี้
คือเขาข่าวว่า
นี่นะครับ
เงินเฮาสิได้กันบ่ได้จังเทื่อนะ
เห็นไหมครับ
หมอนี่ตัวเฮา
คืนนี้นะครับพอสิ้นแสงตะวันนะครับ พอตะวันลับฟ้าไม่มีแสงตะวันพอมืดเราก็จะเริ่มทำการตัดกันเลยนะครับผม รังนี้มาสามครั้งแล้วครับผมตัดยากมากๆโดนบางคนก็โดนนะครับ มันมีต่อนอนเว้นนะครับกลางวัน กลางวันมันนอนกลางคืนก็เริ่มหากินอยู่ใกล้ๆกันนะครับทำงานยากมากเลยเพราะว่ามันมากวนนะครับเวลาเราเปิดไฟ วันนี้เราต้องเอาให้ได้นะครับ พลาดไม่ได้อีกแล้วครับ มาสามวันแล้ว รังนี้รังใหญ่แล้วก็ ทำงานยากๆขึ้นเขามาด้วยครับสามครั้งแล้ว มันออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้พรานของเราก็ทำการดังไฟนะครับ ยุงเยอะมากครับผม เดี๋ยวมืดมาดูกันครับ ตอนนี้ก็มืดได้ที่แล้วนะครับผม <coughs> ผมจะทำการอุดก่อนนะครับ นี่ มาแล้วครับ เห็นไหมครับรังมัน นี่ผมจะอุดแล้วครับ ผมจะอุดก่อนนะครับ เสียงมันก็จะวือหวาวือหวานิดๆเออ
นี่มันมีวัน
ครับ รอให้มันเงียบก่อนนะครับตอนนี้มันกำลัง ตกใจอยู่นะครับ รอให้มันเงียบก่อนนะครับ มดก็เข้าได้แล้วครับตอนนี้
มันสิออกไสบัดนี้
ตอนนี้มันกำลังตกใจนะครับ รอก่อนนะครับ เพราะว่าสามวันแล้วครับรังนี้ <coughs> รังนี้มาอุดสามวันแล้ว อุดไม่ได้ครับ รังทะลุออกตลอดเลย แล้วก็รังใหญ่มากครับรังนี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเซนติเมตรครับ เป็นรังที่ใหญ่ที่สุดสำหรับปีนี้เลยนะครับ รังก่อนว่าใหญ่แล้วรังนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่านะครับ รังนั้นก็ว่าสี่สิบแต่ว่ารังนี้จะโตกว่านิดๆนะครับ เซนสองเซน ให้เสียงเงียบก่อนนะครับเราจะทำการตัดนะครับ ตอนนี้แม่กำลังแตกตื่นนะครับ วันนี้ดูถ้าต้นไม้ทำไมไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เอาตัดให้ เอาทำนี้เหรอครับ
รอให้เงียบก่อนครับ มาครับ กรรไกรครับผม เดี๋ยวผมตัดคนเดียวก็ได้
พร้อมเลย
ไม่ครับไม่อย่าเพิ่งใจร้อนครับ
ฉันรอด ไอ้ไอ้คนจะใช้มือเบาเอาก่อน
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับมีไฟแช็กนะครับไฟแช็ก
แสกครับ เปิดเต็มที่รถเอา
เต็มที่เลยนะครับโอ้โหยอดเลยครับ
เออ
ผมมีไฟแช็กนะครับวันนี้ต้องใช้ไฟแช็กนะครับเพราะว่าหญ้าตายนะครับหญ้าคานี่เราต้องใช้ไฟแช็กจุดนะครับ ตัดจะได้มันจะได้นิ่งๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ข้างหน้าก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ข้างหน้าก่อน ถ้ายังไงก็รอก่อนนะครับรอนิดๆนะครับ รอให้แม่มัน เงียบๆก่อนนะครับ
มัน มันเมาแห้งมัน วุ่นแห้งเลยนะ วุ่นเมา อ่ามัน สองเมามันหาแล้วหาแล้วกลับเงินบอกนี่มันเมา
ตอนนี้เรารอก่อนนะครับ
ค่อยเขาค่อยเขาก็ที่ตา เมาเลยดิ มันเมาเลย
เริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นแล้วครับ นี่ เคลียร์พื้นที่ข้างหน้าก่อนนะครับ เราจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ วันนี้เราต้องเอากลับไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหรือตาย เราต้องเอากลับไปให้ได้เลยวันนี้ ถ้าเอารังกลับไม่ได้เราก็จะเอาแต่ลูกของเขากลับ <laughs> วันนี้ อุ้ย มีต้นไม้อยู่นะ
ถ้าเป็นลุ่มลุ่มคุบแล้วเลย
<laughs> เมื่อเมื่อเมื่อละ กลับกลับกลับละ ต่อรังนี้นี่ ดื้อมากครับต่อรังนี้
โอ้ยมันมิดซะก่อนเถอะ มันเมาอยู่ เมาแล้ว
ตอนนี้จะทำการ จะเริ่มทำการตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยละ ผมจะเอาหญ้าใกล้ๆเคียงออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น มันจะทำให้การตัดลำบากนะครับ
ตัดก็ได้อยู่ลำดำ
บ้า ตัวนี้เราต้องจุดนะครับ
จุด
เพราะว่า
ตัด
จะได้ไม่เป็น
ตัด
ไม่
มีตัดบ่ได้ตัวนั้น
กีดขวางนะครับ มันตัดไม่ได้ครับ มันอยู่ริมรังเกินไปนะครับ ถ้ามันอยู่ริมรังแบบนี้นะ เราจะ ตัดไม่ได้เลยครับถ้ารังแตกนี่ยุ่งเลยนะครับ
หอดเฮ้ย น้ำลายเกะใส่
อีกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าคาก่อนครับ หญ้าคาก่อนครับก็แถวบนก่อนครับ ข้างล่างเราว่ากันใหม่
อืม
นี่ครับเบากว่านะครับ
มีมีเปอร์เซ็นต์กว่า มีดนี่นี่บ่ได้มีดนี่บ่ได้
ใช้กรรไกรไม่ได้เลยครับช่วงนี้ มันอยู่เปลือกรังนะครับจะได้ มัน ตัดยาก แรงสะเทือนของการตัดนั้นมันแรงมากครับ
ฮอดให้ฮอดฮอด มันละไมห้างมัน อืม
นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เอา เศษไม้ใกล้ๆรังออกก่อนครับ
ตัดเนี่ยค่าซะก่อน
ครับหญ้าคาแล้วใกล้ๆก่อนนะครับให้เหลือแต่ ที่อยู่กับรังก่อนนะครับผม
ไฟจูเซ็ตตัวนี้กะตัวแข็งๆนี่
นี่บอกครับ
ลำใหญ่เออ จูแล้วก็มาตัดต่ำๆพี่
จังจูน้ำหลัง
ฮะจูรถ
จุดเลยนะครับ
เออจูรถ
เทียนอยู่ กระเป๋าผมเพราะเทียนเทียน เพราะว่าใช้ไฟแช็กไม้แข็งมันจะได้มันจะยากมาก นี่ตัวสำคัญเลยคือแถวนี้เลย
อืม
เนาะ
อืม
โอ้โห สุดยากมาก ทางนี้นั่นเป็นรังงานช้างเลยนะครับ ใช้เวลา เยอะมาก โอ้แล้วก็มึน แม่ยังไม่นิ่งเลย เนาะตรง
อืม
มันมากเลย ค่อยๆ
เคลียร์ตัวนี้ออกมาเฮ้ย
นะ
ตัวนี้เคลียร์ออกมาพี่เสีย
ยันถึงงามันเลย
เอายามันถืองามันหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะยันมันติดนี่นี่ตัวนี้เด้อ
เออ
ตัวนี้เด้อเนี่ยฟ้าเด้อ จุดดีกว่า ไปปะ ขนาดมันติดอยู่นะ
อืมจุด
กินพลัง
จุดไฟจุด
เดี๋ยวตัดเนี่ยค่าใช่ไหม
ถอนหน่อย ใหญ่ป้ายไปแดกเสียเลย ป้ายมีด
โอ้โห มึนเลย
เป็นมุ่นเฮ้
ฮะ เอาเอามา
มุ่นครับ
เอาเอามา
อืม
จะเป็นเถอะ
ได้อยู่หรอก อ่ะ
มา
ที่บินบุ้งมา
ไม่ยัง
บ่มีบ่มี
ไม่ใช่ พ่อจะทำให้ตกใจสิ
ตอกกับมันตอนนอนเว้นนะมากอ่ะ โรงเรียนอีกแล้ว
โอ้โห มึนเลยเนาะ ทำไม
อืม
มึนวะ นี่แหละ ทึ่งไม่ได้เด้ รังจะไหม้นะครับจุดสูงไม่ได้นะครับ ถ้าเราจุดข้างล่าง เพราะว่าจะทำให้รังไหม้นะครับ อืมก็ยังโดน ยังกลัวรังไหม้อยู่นะครับตอนนี้
ไม่ ไง แม่มันหลายเนาะก่อนละวะก่อนมันมัน
อืม อืม แล้วก็เสียงนี่จะดังตลอดเลยครับเสียวมาก อืม โดนลังแล้วเนาะ งงเลย
ไม่ได้หรอก มันบ่ล่ามหรอก
หญ้าคาเราตัดได้อยู่นะ แต่มือต้องเบานะครับ กำลังฉีกเมื่อไหร่ก็ยุ่งเลยนะครับ
สองลำใหญ่และมันละนั่นนี่ดีเนาะ
นั่นแหละ
คอย เออจังว่าคอย นั่นเอาหมดตัวนั้นคอยพิจารณาเอา ไปอยู่ทางพุ่นได้ตัวนั้น ไปอยู่ส่วนพุ่น
นั่นแหละ เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย
อืม ตัดแถวนี้มันหมดซะก่อน
จุดก่อนดับก่อน จุดข้างล่างก่อน ถ้ามันติดข้างล่างเรามันไหม้มันแล้วเราค่อย หลังไหม้แล้วเนาะ เอ้ยดีดออกเอง
เฮ้ย
ดีมาก เอาเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากเอาข้างบนนี้ก็ออกก่อน
เอาเอา
นี่นี่ตัวนี้สำคัญ
เออตามละ
โอ้ ถ้าเราดึงเนี่ยตัวนี้ฉีกหนึ่งยอดเลยนะ
มันหังเนี่ย
เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะ
ยังยัง หมดเลยป่ะนี่ หมดเลย ขาดแล้วเออ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจุดตัวนี้
ตัวนั้นยังอยู่เด้เออเออเออนั่นละนั่นละ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ขาดเลย
ขาดแล้วครับ เอาของผมมาปะก็ กรรไกรผมมา ของพ่อไม่เข้านะ
ตัดในทางใต้นั่นซุมตัดแล้วนะ เอาปอเขายากตัดตัดใต้พู ซุมมันตัดขาดเนี่ย
ตรงนี้วะ
เออ อืมตัดได้เลยตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคาอย่าคาอย่าเพิ่งดึง
ตัดได้ตัวนี้ค่ะ ยังอยู่ตัวนั้นค่ะเออเออ เออ ยังอีกยังอีก
ตัวนี้เนาะ
ขาดเลย
ยัง นี่แหละของพ่อมันไม่เข้านี่แหละ
เออนี่
ปัญหามัน
นี่ใต้คู่ป่านี่
มันมันไม่เข้ามันหนีบยาง
นี่
เดี๋ยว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  เพิ่งดึงเด้อ โอ้โหเมื่อไหร่จะเมาเนี่ย
ผมเอาง่าย
เอาพวกนี้ออกก่อนนะมันจะหนีบอยู่
เออ นี่อ๋อเพราะเป่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ง่าย
ก็ มันวางอยู่ข้างบน มันวางอยู่บนมันไม่ใช่อยู่ในถุงนะ มันอยู่ข้างนอกไม่เห็นแล้ว ก็ไม่ดู
อ่ะ
มันไม่เข้าเนี่ย
ที่บุเขา
ก็ นี่ผมผมโอ้ นึกว่าสปริงมันไม่มี เห็นไหม ของแท้ เดี๋ยวนะครับ ผมจะตัดโอ้
สุนัขประทัดเลยขาดอยู่เลย
ตัวนี้ก่อน โอ้
ตัดอันอันใหญ่อัน ใหญ่มันเป็นต้อสูงหลายยาวหลายตัดอีกเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไร กระสอบถุงปุ๋ยเรายาวอยู่
อืม
โอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
โตแน่กูเป็นยังดอก
ฮะ
โตแน่กูเป็นยังดอกมันเขาปุ๋ยใหญ่อยู่
ปุ๋ยเราลึกอยู่
อืม เออเออตัดเกียนเกียนข้างใต้ออกว่านี่ แต่ได้ตัดขาดแล้วเกียนข้างใต้ออก อืม
อ้าวตัวนี้ ไม้ตัวนี้ทั้งเข้าไปในอีกเลย
หน่อย
ไฟจะ ติดมือ ไฟโดนมือ มือโดนไฟ เดี๋ยวนะครับ
ไม้หรือเปล่าตัวนั้น
ฮะ ไม้ไหน
ไม้
ก็
บ่จูดบ่
ฮะ
บ่จูดบ่ลำใหญ่นี่
จูด
ตัดไปคนนี้
จูดไม้ข้างล่างนี่แหละ
ฮะ
เดี๋ยวเอายาคาเลาะข้างก่อน
อืม
อืม ตัวนี้ก็สำคัญนะ อยู่ใกล้หลังเลย เดี๋ยวเอาออกก่อน โอ้โห
อืมอืม
เดี๋ยวให้มันเหลือแต่ไม้ใหญ่เนาะ
นี่
ตอนนอนเว้นนั่นแหละ ยาดอก
รถไม้เขาจะตีที่หลังอยู่ใส่
อย่าไป
มันออกมาจังตี
ยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันมันมาหากิน
อืม
เดี๋ยวเอาหญ้าคาหมดก่อนเนาะ หญ้าคามันอันตราย
โอ้หลายอยู่ไม้
ฮะ
ไม้น้อยนี่หลายอยู่
อืม สี่หาลำหมดแล้ว เอาเว้ยออกมาเสมอถ้าตัดเสือสุดนี่นะเฮ้ย
จุดก่อนเนาะตรงนี้เนาะ
สุดนี่นะ สุดนี้ออกหมดทางนะ
เดี๋ยว เออถ่ายถ่ายเบิ้งเบิ้งดูรังต่อด้วยนะครับ
อืม
โอ้ตัวเว้นส่งแม่
ขาไปเฮ้ย
ผู้บินอยู่เทิง
ช่างมันช่างมันพ่อ ช่างมันช่างมันอย่าไปสนใจมัน เราสนใจเราดีกว่า
มันออกมาเฮาดอก
เอาตัวนี้เนาะ
อยู่ไกลอยู่
ใช่ไหมเอาตัวนี้เนาะ
เออเออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะดีดใส่รัง
เออ ตัวนอนซะก่อน
เดี๋ยวมันจะดีดไม้ตัวนี้สิ จะไม่ไหม้รังต่อ
ไม่ทราบไม่พูดเลยเฮ้ย
ช่างมันช่างมัน อย่าไปสนใจมัน
มันมานำไฟใน
อ้าวทำไม
โอ้ย ไม่ใหญ่ขนาด
เอาไฟล่อเลยพ่อ ไฟล่อเหยียบเลย
ไปโลบ่
เออ จะมาตอมไฟนะ
ผู้ที่ห้ามันคือบ่เห็นน่ะ
ปิดกล้อง ปิดกล้องก่อนตะมุง
ถ้าลาไปยืนอยู่ผู้ไปยืนไปเยื่อเหมือนมันบินหัวทางไหน
ตะมุง
ฮะ
ปิดกล้องก่อนครับ
ปิดกล้อง ปิดตัวไหน
จุดสีดำกลมๆ
สีดำมันบ่
เออ
ไปได้ซื้อไปเลย
ตอนนี้เราก็ทำการตัด
เออมีด้วย
ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห
เอาเขาไปลึกเขาไปลึกกันไกลเนี่ย
ทำงานยากมากเลยนะครับหญ้าคามันรกนะครับ แต่เราก็ทำการตัด
แม่นบ่เอ้ยสิบ่
เออ
ใกล้จะถึง
แตกบ่เอ้ย
บ่แตกแล้ว
ฮะ
ขั้นสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่ไม้ที่มันจับเอ้ยไม่ตัดอย่าตัดอย่าตัด
ฮะ
หยุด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 เว้ย อย่าไปห่วงนะตัวนั้นนะ
บ่
มันมันเข้าเครื่องก็ปุ๋ยเด้
มันอยู่มินมันอยู่มิน
เอาบ่ตัดก็บ่ตัด
มันอยู่มินเนี่ยจะมีเฮ้ยไปต้อง ป้อนเขาเป่าได้จังหวะกัน
เอาตัดตัวนี้อันบุญ
ผมจะตัดตัวปลายนี้นะครับผม
เจาะตัดตัวนี้เลย
งานเสี่ยงแล้วครับตอนนี้ ถ้าเราตัดตัวนี้ได้เราก็ถือว่าผ่านนะครับ
ก่อนก่อนฟ้าฟ้าเอาอะไรขึ้นไปนี่จับซอยบุญไป
ผมจะตัดตัวนี้นะครับ
จับ
จับปลายมันนะครับ
พอจับ
จับรังต่อไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 จับรังต่อจับปลายไม้ตัวนั้น เพราะว่าจะ
เอา
ทำให้มันเขวมันจะฉีกครับ
เฮ้ยหันหันเอา หันหันเอาเออนั่นล่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผมจะหั่นนะครับ เป็นงานเสี่ยงมาก ยังไม่ออกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ดึงปลายมันอย่าดึงอย่าดึงปลายตัวนี้
อืม
ผมจะตัดตัวข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ตัดบ่ป้ายพี่ตัดป้ายพี่ออกก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับฮะ
ตัดพี่พี่
แล้วเอาก็เลย
ตัดพี่เลย
เกะกะเนาะ
เออตัดที่สูงเออ
ตัดปลายออกก่อนนะครับงานตัวนี้เสี่ยงมากเลยครับ วันที่สามครับตอนนี้ วันที่สามแล้ว ถ้าเราไม่เอากลับไปวันนี้เราก็คงจะไม่ได้เอารังกลับนะครับ เราจะเอาแต่ลูกกลับนะครับ
เออ
โอ้โหอย่ายุ้มเข้าหากันนะครับ ผมจะตัดข้างล่างนะครับตัดตรงตอใหญ่ก่อนนะครับ
โอ้ยตัวนี้จะตัดดิตัวนี้
ตะมง ผมจะตัดตอใหญ่นะครับ
ตัวนี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
เอาขอสิจับไว้
ปากถุงมันกว้างอยู่
เอาไว้จับไว้ตัดรถ ตัดจำจำ ตัดเข้าไปจำจำ
ไม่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 เอาจำนะจำไม่ได้ เดี๋ยวหลังจะแตก
เอาบน
เอานะครับตอนนี้เราจะตัดข้างล่างนะครับ
พีพีเป้าไว้นาย
กระสอบปุ๋ยนะครับ
พีเอาล่อล่อเป้าไว้
ตอนนี้รออีกคนนะครับ
หาเครือไว้เครือมัดอยู่
ฉุกเฉินมากครับยากมากเลยนะครับตอนนี้ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะ
น่ะเป่าเห็นบ่
เหลือสองเหลือสองกิ่งนะครับ
เออ พือไปเลย
เหลือสองกิ่งที่ผมจะตัดนะครับ ตัดถ้าสองกิ่งนี้ผ่านก็คือเราก็ผ่านฉลุยนะครับกลับบ้านได้นะครับวันนี้
เอาตัด
เอาละครับผมจะ
ตัดอะไรก็ตัดตัดตัวนอกก็ตัด ตัดแง่ก่อนบ่อืม
เอาตัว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 ข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะหมิ่นกว่า
เออ
เดี๋ยวนะครับ โหเป็นงานเสี่ยงมากครับวันนี้ ต้องใช้วิธีกลยุทธ์
ใครอยู่มันอยู่กลางครึ่ง
เอาละครับเหลือกิ่งเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้โอ้โห ใหญ่มากเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวปากปากถุงพับก่อนครับพับก่อน
ปะปาก
น่าตัวนี้นะตัด
เดี๋ยวจะตัดนะครับ ถ้าจะตัดก็ต้องเอาเอาเทียนลนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
ตัดบ่
เดี๋ยวเอาเอาเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ไม่ต้องตัด
ตัดบ่
ถ้าเข้าได้ไม่ตัดนะครับถ้าเข้าได้ไม่ตัด โหเข้ากระสอบเดี๋ยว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 ติดติดติดเอาช่วยกันช่วยกันพี่ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เอานะครับเข้าถุงยากเลยนะครับวันนี้ รังใหญ่มากโอ้แตกนะครับ แตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเอาเข้าลึกๆครับเข้าลึกๆเอา
พอ
พอครับพอครับ
พอพอ
โอ้โห
ทำลงได้นะ
อืมพอ
เข้าถุงยากมากเลยนะครับวันนี้
มันยังไม่มัดไปเลย
สำเร็จนะครับชโยเรากลับได้บ้านได้แล้วครับวันนี้แต่เราจะถอดนะเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดเปลี่ยนก่อนไหม ถอดเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนสำลีครับผม ไม่แตกเลยครับ จะถอดเปลี่ยนสำลีก่อนครับ นี่นี่นี่เอาสำลีมาสำลีมาสำลีให้ค่อยเหรอ
นี่อันนครพี่
มา
เป็นไงพี่
อ่ะถอดเลยครับถอดเลย ถอดเปลี่ยนสำลีก่อนครับ ถอดเลยครับไม่เป็นไร อันนี้ครับถอดเปลี่ยนสำลีก่อนครับ โอเคครับผม ให้มันสดชื่นนะครับ
ตามๆนี่นาย
มาบ้าบ้ามัดสูงๆนั่นแหละมัดสูงๆ
บ่มันจังเข้าอันอันในมัด มัดนั่น
บ่อันเมื่อฮอดจังขี้เนาะ
ถอด
มัดสูงๆก่อนเพราะว่ามันจะทำให้มันบีบรังต่อเกินไป
โอ้อันอัน นี่สิครับ
ถ้าเรามัดต่ำมันจะบีบรังต่อเกินไป จะทำให้รังต่อแตกได้ครับผม
เอา
โอเคครับผมมัดเลยครับ โอ้โห เซียนผึ้งนะครับ
อืมพอ
เซียนตีผึ้งนะครับตอนวันนี้มา หมดฤดูการตีผึ้งก็มาตัดรังต่อกัน
เอาสี่เบาะ
อาชีพนะครับ ชาวนาของเราไม่มีอาชีพอื่นนะครับ ทำนาเสร็จก็ทำอาชีพเสริมเลยครับ
ไป
ไปเลยครับ วันนี้กลับบ้านครับผม
โอ้โห
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม
ยัง เย็น
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สองพ่อลูกหรรษาด้วยนะครับ เดี๋ยว ติดตามดูว่าคลิปหน้าผมจะ หาอะไรให้ผู้ชมดูนะครับ สวัสดีครับ